บ่เลิกบ่แล้วค่ะพี่น้องสำหรับดราม่าบอสนกพงศกรด่าลูกออกสื่อแล้วก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายจนฮอดมื้อนี้ค่ะพี่น้องในช่องสาวเนยคือกัน มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าคุณน่ะไม่ควรที่จะสอนลูกออกสื่อหลังจากที่ทางบอสนกพงศกรนะคะ ได้มีการสอนอาอายสกุณาพรใส่ไม้ประกาศใส่ไม้ในมือกลุ่มปิด หลังจากที่ปิดวงเสียงวิหกในวันที่หลังจากวันที่ 16 ที่ผ่านมา แล้วมันก็มีประเด็นมาฮอดมื้อนี้วันที่ 22 มิถุนายนค่ะพี่น้อง เพราะว่าทางบอสนกได้สั่งสอนอาอาย เพราะว่าอาอายสกุณาพร ขึ้นมาแล้วแบบสะลึมสะลือขึ้นมาบ่พร้อมนู่นนั่นนี่เฮ็ดให้บอสนกต้องออกมาด่าแล้วก็ว่าอาอายสกุณาพรและพอออกไปนะคะก็เฮ็ดให้กระแสตีกลับมาทางบอสนกพงศกรค่ะพี่น้อง เพราะว่าล่าสุด โดนกระแสดราม่าจนถึงตอนนี้ และทางบอสนกเองก็บอกในมื้อนี้ค่ะพี่น้องพากันมาฟังค่ะพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องเพิ่นว่าจังซี่คันบ่เป็นผมบ่รู้ดอกครับว่าการดูแลจัดการมันยากขนาดใด กว่าจะสร้างคนให้ดังได้อันนี้เป็นคำที่บอสนกพูด และก็หนานี้นะคะ ก็ได้มีการคอมเมนต์นะคะ เพิ่นได้คอมเมนต์ในเรื่องนี้บอกว่า มันสมดังใจเพิ่นแล้วสำหรับเรื่องนี้เพราะว่า การที่เพิ่นออกมาด่าลูกมาว่าลูกมาสอนลูก เพื่อที่จะปกป้องลูก เพราะว่าไม่อยากให้ลูกต้องโดนด่าตนเองก็ต้องออกมารับหน้าแทนลูกนั่นเองค่ะสำหรับบอสนกเนาะพี่น้อง เพราะว่าในอันนี้ก็บอกว่าสมความตั้งใจแล้วนะคะ ให้คนด่าพ่อดีกว่าไปด่าลูกเพิ่นว่าจังซี่ และในสตอรี่ในวันนี้ก็มีการอัพสตอรี่ก่อนจะมีการออกมาอัดคลิปชี้แจงประเด็นค่ะพี่น้อง สตอรี่เพิ่นก็บอกว่าด่าลูกสอนลูกออกสื่อว่าหลูโตนลูกคอย คือบ่สอนหลังบ้านยามผมสอนหลังบ้านบ่ออกสื่อเวลาทำผิดพลาดมากะว่ากูบ่สอนบ่บอกลูกติโอ้ยจะเป็นเมื่อยนำพวกสมองเจ้าแท้เพิ่นว่าจังซี่ เอาเป็นว่าติดตามไปอย่ายากไปรู้ตนลูกเจ้าของพุ่น ให้เขามีอนาคตทำงานเร็วๆ อันนี้ก็ฝากถึงคนที่มายุ่งด้วยนะคะ และผู้จัดการเพชรธิดาก็เคยพูดไว้ในเรื่องนี้คำว่าเด็กน้อยเด็กก็เหมือนน้ำที่ต้องถูกกรองคำสอนและประสบการณ์ก็เหมือนชั้นกรองแต่ละชั้น ให้เด็กได้มีคุณภาพแล้วก็กว่าจะได้น้ำบริสุทธิ์ออกมาก็ต้องกรองใช่ไหม เด็กไม่ถูกสอนก็คือน้ำที่ไม่ถูกกรองคุณว่าจังซี่ค่ะ และในประเด็นนี้นะคะ ในมื้อนี้ที่ทางบอสนกได้ออกมาชี้แจงนะคะ เป็นการอัดคลิปลงทางเพจนกพงศกรค่ะพี่น้องสาวเนยได้สรุปมาให้ฟังสั้นๆนะคะ เพราะว่าเพิ่นได้มีการเว้าประมาณ5-6 นาทีในเรื่องนี้ ซึ่งประเด็นนะคะบอสนกบอกว่าฝากถึงชาวเน็ตที่มาคอมเมนต์ด่าผมว่าผมน่ะ สอนลูกด่าลูกออกสื่อ แล้วก็บ่ไหวนะอายสกุณาพรสาเหตุของการที่ต้องมาสอนลูกออกสื่อต่อชาวเน็ตให้ชาวเน็ตได้เห็นในวันนั้นก็คือ คิดดีแล้วคิดดีมากๆก่อนที่จะ พูดออกมา เพราะว่าบอสนกพงศกรผ่านมาหลายแล้วพี่น้องเพิ่นผ่านมาเยอะทุกรูปแบบบ่ว่าสิเป็นเพิ่นโดนดราม่าโดนสั่งสอนต่างๆนานา กว่าเพิ่นสิมาเป็นนกพงศกรในมื้อนี้มันบ่ง่ายเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ และรู้ดีว่าชาวเน็ตกลยุทธ์นิสัยของชาวเน็ตเป็นยังไง ถ้าวันนั้นบอสนกพงศกรบ่มีการสอนลูกออกสื่อแบบนี้บ่มีการประกาศใส่ไมค์โป่งๆๆคือจั่งเราเห็นในคลิปที่มันได้ออกมานะคะก็คือปล่อยออกไปเลย คนก็จะไปเห็นในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือ รูปแบบที่น้องอายสกุณาพรไม่พร้อมที่จะขึ้นเวที มันมีคนตัดไปลงแอบต่อๆแอบดำแน่นอนค่ะพี่น้องเพิ่นว่าจั่งซี้ และมันไม่มีคนเห็นใจอาอายสกุณาพรเยอะขนาดนั้น คนรอสมน้ำหน้าก็มี มีคนฮักก็ต้องมีคนซังเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ถ้าผมไม่ด่าในวันนั้น คนก็จะมาคอมเมนต์ว่าอาอายสกุณาพรร้องไห้ทำไม ไม่พร้อมขึ้นเวทีจะขึ้นทำไม งอแงทำไม ไม่มีเลือดความเป็นศิลปินเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องก็สิแบบโดนด่าต่างๆนานาและเพราะว่ามีคนเกลียดมีคนรักมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของศิลปินถึงได้ด่าออกมา เพราะให้คนโฟกัสที่ผมนั่นก็คือโฟกัสที่บอสนกพงศกร ในคลิปที่มันออกมาอยากให้ทุกคนไปโฟกัสในประเด็นที่ว่าบอสนกอ่ะด่าอายไม่ให้โฟกัสเรื่องที่ว่าอาอายทำงานผิดพลาด และตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าคนเอ็นดูแล้วก็คนเข้าใจอาอายมากขึ้น เพราะว่าคนไปโฟกัสไปด่าทางบอสนกพงศกรค่ะพี่น้อง ทุกอย่างตั้งใจมากๆ เพราะว่าผมน่ะแข็งแรงกว่าลูก ผมรับดราม่าได้เยอะกว่าลูก ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง และที่สังคมถามนะคะ ไม่กลัวน้องอายน่ะอายหรอ ก็คืออย่างอื่นน่าอายกว่านี้ การสอนคนบ่มีคำว่าอายค่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง สอนคนไม่มีคำว่าอาย ถ้าสอนหลังบ้านคันบ่สอนหน้าบ้านให้คนเห็นแบบนี้ถ้าไปสอนหลังบ้านเนาะเพิ่นว่า พออาอายทำผิดขึ้นมา แล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ว่า พออาอายทำผิดพลาดขึ้นมา ก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าเช่นเดียวกัน ก็จะบอกอาอายบอกว่าทำไมบอสนกน่ะไม่สอนลูกทำไมปล่อยให้ลูกเป็นเด็กไม่มีศักยภาพเป็นศิลปินที่ไม่มีเลือดศิลปินด่าหนุนนั่นนี่เพราะว่าชาวเน็ตน่ะมันพี่น้องสามารถแปรผันไปได้ทุกพรรคทุกฝ่ายและบัดที่นี่เพิ่นก็บอกว่า มาบอกรายละเอียดในเรื่องนี้ไม่ได้มาด่าไม่ได้มาว่าใครในประเด็นนี้นะคะ ในประเด็นที่ว่าออกมาชี้แจงในคลิปข้างต้น และการสอนลูกถ้าสอนหลังบ้านแล้วถ้ามีคอมเมนต์มาด่าก็จะบอกว่าไม่สอนทั้งที่ผมสอน แต่พวกคุณไม่เห็นพอผมมาสอนหน้าบ้านคุณก็ว่าผมประกาศทำให้ลูกอายอับอาย อันนี้ก็เป็นความคิดของหลายๆคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง และได้ทิ้งท้ายบอกว่าการเป็นศิลปินต้องยอมรับคำสอนได้บ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ใดสอนก็ตามแต่คุณต้องยอมรับในคำสอนใดเพื่อที่จะพัฒนาตนเอง เป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากขึ้น ถ้าอาอายไม่โดนสอนไม่โดนว่าไม่โดนด่าอาอายก็จะเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำบ่สามารถเป็นบอสบ่สามารถเป็นคนดูแลเสียงวิหคได้เพราะว่าบอสนกน่ะฝากชีวิตไว้กับอาอายสกุณาพรแล้วเพิ่นก็เคยเว้าอยู่ และฝากถึงคนที่มาคอมเมนต์ว่านู่นนั่นนี่ว่าให้เพิ่นต่างๆนานาจิตังนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่า ฝากคุณไปสอนลูกหลานตัวเองบ้าง ไม่ใช่มาสอนผมไม่ใช่มาสอนลูกผมเหมือนที่บอสนกอัพสตอรี่บอกว่าสอนลูกหลานเจ้าของทำให้มีคุณภาพให้มีงานเฮ็ดเร็วๆให้มีความเป็นศักยภาพเร็วๆประมาณเนี้ยค่ะพี่น้องนี่ก็ถือว่าจบค่ะพี่น้องสำหรับคลิปที่บอสนกได้ออกมาอธิบายและสาวเนยได้สรุปมาให้กันผู้ใดยังงงอยู่ยังบ่เข้าใจว่ามันคืออิหยังไปเบิ่งคลิปเต็มๆอยู่ทางเพจนกพงศกรค่ะพี่น้องสิมีคลิปเสียงเป็นวิดีโอที่เพิ่นนั่งเว้าอยู่ในรถเด้อประมาณ 5-6 นาทีเพิ่นสิเว้ารายละเอียดทุกอย่างแล้วเพิ่นก็สิบอกสาเหตุจริงๆว่านี่แหละคือเหตุผลที่ผมด่าลูกสอนลูกกลางไลฟ์สดกลุ่มปิดในคืนนั้นที่ผ่านมานะคะกับเป็นกระแสมาฮอดตอนนี้ครับพี่น้องจังใดก็ฝากไว้นำสำหรับคนที่มาคอมเมนต์ต่างๆนานาเนาะว่านู่นนั่นนี่ก็อยากให้เข้าใจเพิ่นการที่เป็นคนบริหารคนการที่จะสร้างคนคนหนึ่งให้เป็นคนดังแล้วก็มีศักยภาพมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยค่ะพี่น้องก็เข้าใจบอสนกนำแต่ก็เข้าใจทาง FC ทางพ่อๆแม่ๆคือกันว่าเป็นห่วงอาอายที่อายโดนด่าแล้วก็แบบทั้งร้องไห้ทั้งสั่นแต่คันคนเฮาบ่มีประสบการณ์นะคะมันก็สิบ่มีความพัฒนาขึ้นไปในอนาคตจังใดก็ฝากไว้นำค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้อง